แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม
ฟาวเดชั่น
Foundation ผมไว้ครับ
บีค่ะ
เอาละฮะไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วก็ไม่ได้ตั้งมุมกล้องแบบนี้มานานแล้วครับวันนี้ครับพวกเรา2คนนะฮะจะพาทุกคนไปรู้จักกับเกม Foundation เป็นเกมที่สร้างอารยธรรมเริ่มสร้างตั้งแต่ว่าเราเข้าไปซื้อพื้นที่แล้วมีคนงานเนี่ยคอยสร้างคอยเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อที่ให้เมืองเราเนี่ยอยู่รอดเป็นอารยธรรมใหม่ขึ้นมาของเราเอง
โอ
เก็ตปะ
้
ผู้นำไว้และ
ผู้นำบีค่ะ
จะเข้าไปบริหารเมืองที่มีชื่อว่า เอาละ ก่อนที่จะตั้งชื่อเมืองครับเรามาเลือกภูมิประเทศกันก่อนเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยแต่ศัพท์ไม่ได้ยากครับง่ายๆ เริ่มจากการที่เรามาเลือกภูมิประเทศก่อนนะฮะ มีเป็นแบบโล่งๆผืนหญ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเป็นแบบฮิลภูเขา
อืม
แม่น้ำอะไรอย่างนี้หรือว่าเราจะสามารถเลือกปรับได้ด้วยนะ
อืม
ว่าจะเอาเท่าไหร่จะเอาโอเชียนเยอะๆไหมหรือจะเป็นชายหาดเยอะๆ
อืม
เนี่ยคือเราเลือกปรับได้หมดเลยถ้าถามเธอเธออยากได้ภูมิประเทศแบบไหน
เขาอยากได้ทั้งน้ำแล้วก็
ต้นไม้
ใช่ต้นไม้ไม่เอาน้ำน้อยนะเพราะน้ำจำเป็นมาก
เอาน้ำเยอะ เหรอถ้าน้ำน้อยมันจะไม่มีซดน้ำ
ใช่ อืม
งั้นแล้วมีชายหาดไหม
เอาเอาเอา
แล้วมีแม่น้ำไหม
เอา
เอาด้วย
บริหารยาก
แล้วอยากให้มีภูเขาเยอะไหม
ไม่ชอบอ่ะ
คลิฟคือหน้าผาอยากให้มีหน้าผาเยอะไหมครับ
ไม่อ่ะ
ไม่เลยเอาแบบศูนย์เลยอยากให้มีเนินเขาเยอะไหมครับ
ไม่ ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเพราะอะไรถึงอยากให้มีครึ่งหนึ่งครับ
มันต้องมีอ่ะ แบบน้ำท่วมจะได้ขึ้นไปไง
หนีน้ำท่วมเผื่อน้ำทะเลขึ้นโอเคครับตอนนี้เราได้เลือกภูมิประเทศเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปเลือกกันครับว่าเราจะเล่นกฎแบบไหนใน Foundation ตอนนี้จะมีทั้งหมด5โหมดนะครับเป็น Casual Classic Challenge แล้วก็มี Creative แล้วก็ตามด้วย
เกิดจีบ
Custom ครับเอาละงั้นเดี๋ยวเลือกเป็น Classic ก่อนแล้วกัน เห็นไหมเขาบอกว่าดีสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ ประมาณนี้ โอเคเริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย
ต่อไปเราจะมาเลือกครับว่าอยากจะเล่นไปในรูปแบบไหนแบบแรกคือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นตามใจของเราเองได้เลยครับแล้วก็กำหนดเป้าหมายของตัวเองต่อไปครับแบบที่2เป็นโหมดแบบว่าเก็บภาษีเล่นกับแรงงานที่แบบมีคนมาอาศัยอยู่เราเป็นเจ้าเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็คอยแบ่งงานให้พวกนั้นทำอะไรอย่างนี้
อืม
ต่อมาเป็นโหมดที่3ครับเป็นโหมดเกี่ยวกับศาสนาละกันแบบมีโบสถ์
มีความเชื่อ
มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับและโหมดสุดท้ายนะอันนี้เป็นโหมดสำหรับแบบกษัตริย์เลยใครที่อยากได้รับประสบการณ์การเป็นเจ้าเมืองแล้วก็มีทหาร เก็ตไหม มีการบริหารอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
น่าเล่นเนาะ
เราอยากเล่นโหมดไหนดีอยากจะรีแลกซ์แล้วก็สร้างด้วยตัวเองไหมหรือว่า
ลอง เขาว่าหมวดสองไหม
โหมดนี้เหรอ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกโหมด2นะครับ ไปต่อไปครับสร้างธงเอาธงแบบไหนดีให้เลือกเลยให้เลือกเลย
เฮ้ย ยังไม่ได้ชื่อเมืองเลย ไม่ได้ชื่อเมืองเลยเธอมีคิดไว้ไหม
ยังเลยให้เธอคิดล้วนๆชื่อเมืองรูปธงเขาจะให้เธอคิดหมดเลยเพราะว่าเธอสร้างสรรค์มาเขา
เอาอีกแล้ว เธออยากได้เมืองในรูปแบบไหน
ไม่รู้
เมืองเด็กละอ่อนจบ
เมืองเด็กละอ่อนนะแล้วอยากได้ชื่อเจ้าเมืองว่าอะไรครับ
บีอยู่แล้ว บีไว้เหรอ
Y and B เปล่า
อ่ะไว้ and B ส่วน
โอเคต่อไปอันนี้เลือกก่อนได้นะว่าจะเอา ธงเป็นแบบไหนรูปไหนอะไรเงี้ย
คือ
อืม
ถ้าเป็นเมืองเด็กละอ่อนเนี่ยนึกถึงช่องเราเลย
อืม อ่า
ช่องเราก็จะมีแต่ความสนุก
อ่า
ความสนาน
อืมความสนุกและความสนาน
เขาบอก ใช่เพราะงั้นธงจะมีความโค้ง มาแสดงให้ความถึงความสดใส
อืม อืม มันเชื่อมโยงกันได้ด้วยเหรอครับ
จริงๆอันนี้เป็นโหหิงนะคะ
อืม
ยิ่งกลมยิ่งดีค่ะ
ต่อไปเป็นข้างในว่าอยากได้ลายแบบไหน
อันนี้ไม่ดีค่ะมันจะมีข้อติดติดขัดขัดเยอะเขาเรียกว่าจะมีอุปสรรคเยอะถ้าเป็นหยักๆเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นกากบาทก็ดูไม่ดีค่ะ ถ้าจะให้รุ่งเรืองเนี่ย และอิงความเป็น โหหิ้งเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งเล่า
แบบไหนถึงจะดีดีกว่า
อ่ะแบบนี้ค่ะเพราะว่าเด็กอ่อนมีสองสี
โอเคแล้วก็เลือกสีครับว่าจะเอาสีอะไรบ้าง
เป็นธงสีฟ้าชมพูค่ะ
ง่ายๆไม่ต้องหาความหมายครับ อันนี้ แล้วก็สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ เดี๋ยวนะคะ
มีปลาปลากระเป้าด้วย <laughs> อันนี้อะไรอ่ะเป็ดเหรอ
เป็ดค่ะเราจะใช้เป็ดเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ค่ะ
วาย เอากี่ตัว <laughs> เอากี่ตัว
เลขมงคลนะคะตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่งเลือกสีด้วยเลือกสีเป็ดด้วย
เป็ดต้องสีเหลือง
อ่า
ส่วนขอบเพื่อความรุ่งเรืองต้องมีสีเขียวในโลโก้ด้วยนะคะ
ฮะ
อ่ะนี่ค่ะ
โอ
เราต้องมีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเหลือง
้ อืม อืม อืม
อยู่ด้วยกัน
โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับธงนี้ตอนนี้ครับเมืองเรามีชื่อว่าเด็กละอ่อนและผู้นำเป็น White and B มาพร้อมกับธงเป็ดเหลืองสีฟ้าชมพูครับผมไปเริ่มเกมเลย มาเราจะมาดูไปด้วยกันนะครับว่าเมืองของเราสองคนเนี่ยจะเติบโตไปในทางไหนบ้างจะมีการซื้อขายกับเมืองไหนไหม และผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง เอาละ มาละทีนี้ก่อนหน้านี้เราเลือกภูมิประเทศมาแล้วใช่ไหมนี่ก็คือในเกมจะมีการสอนเล่นคร่าวๆเราก็อ่านภาษาอังกฤษได้แปลได้ถือว่าเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยเล่นเกมเพลินๆไปด้วยนะครับเราเป็นนิวบี้คนหนึ่งที่มีเงินอยู่อยากจะซื้อพื้นที่อยากจะจับจองพื้นที่แล้วก็สร้างอารยธรรมสร้างเมืองของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเริ่มจากการหากันก่อนว่าเราจะเอาอะไรดี ตอนนี้ที่ดูอยู่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้มันมีแต่ไม้โอ้อันนี้ก็โอ้โหอันนี้น้
อุ้ย แต่ไม่มีโอ้ยมีต้นไม้ด้วย
ำโหนี่นะทะเลเราเป็นเมืองท่าเหรอแต่ที่เขาเล่นมามันไม่มีหินเลยนะเธอ คือถ้ามันมีหินน่ะเราต้องใช้หินในการสร้างบ้านด้วย
เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
มันเปลี่ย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 น
เดี๋ยวขอลองส่องดูสิ
เหมือนเป็นเมืองน้ำเลยอะ
โอ้โหไม่มีเลยเธอ คือ
ลองดูอีกสิ
เนี่ยเขาพยายามซูมดูข้างในอ่ะไม่มีหินให้เราสักก้อนเลยอ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นหินไหม
หินมีอยู่ก้อนเดียวค่ะ
<laughs> จะได้บ้านไหมเนี่ยหินแค่เนี้ย
มันเปลี่ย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 น
เปลี่ยนก่อนเนาะต่อไปเป็นตรงนี้ฮะอุ้ย ตรงนี้มีหินให้ครับนี่หินนี่ ก้อนเดียวเหมือนกัน
อื ม
มีไม้ตรงกลาง
อันเนี้ยสวยแต่ว่าหินจะพอไหม
อ่ะลืมไปมีผลไม้ด้วยเพราะเมืองเราต้องมีของกิน
อุ้ย เฮ้ย
ต้องมีผลไม้ด้วย
อันนี้น่าสนใจเล็งไว้ก่อนนะคะ
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวดูต่อไปครับอันนี้โหอันนี้
โอ้ยน้ำเยอะไป
โหน้ำมาขนาดนี้เลยเหรอแล้ว น้ำเยอะไปเนาะ
น้ำเยอะไป
มีเบอร์รี่ มีหินให้ฮะ
ชอบขลุกขลิกค่ะ
ชอบคุกคิกค่ะโอเค อันนี้ก็โอ้โหหินอยู่ตรงกลางเลยอยู่บนเขาบนเนิน
แล้วเราไม่มีน้ำอ่ะ
แต่เราไม่มีน้ำใช่ตอนที่เรามาจับจองพื้นที่อ่ะอีกหน่อยถ้าเราเล่นไปแล้วอ่ะ
ซื้อได้อีก
เราสามารถซื้อพื้นที่เพิ่มได้
เอาเมื่อกี้อะ
โอเคกดแล้วนะ
เจรจาแล้วนะคะ
ซื้อแล้วนะ
ซื้อค่ะเซ็นยัง ซื้อ
เนี่ยกำลังจะเซ็น
ซื้อ
เอาแล้วนะ
เอาเลย ซื้อฟรีไม่ต้องคิดเยอะ
พอเราซื้อพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นต่อไปคือต้องสร้างแคมป์คนงานก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้มีการสร้างนะครับเริ่มจากการหาจุดศูนย์กลางของชาวบ้านก่อนว่าถ้าเกิดชาวบ้านมาเนี่ยจะต้องไปรวมตัวกันอยู่ตรงไหนถ้าเกิดว่างงานจะต้องไปอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะให้เราเห็นแล้วก็พาเขาไปทำงาน
อืม
ทีนี้แหละเอาไว้ไหนดีครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับไม้เนี่ยเราสามารถปลูกเพิ่มได้เราทำเป็นจุดในการปลูกไม้เพิ่มได้
ดิฉันว่าเอากลางชายหาดเลยค่ะ
นี่เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะเราสามารถที่จะกดเครื่องหมายพวกนี้ขึ้นได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อเราปลดล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วอ่ะเราจะมีเครื่องหมายแบบนี้ขึ้นมา ประมาณนี้เลือกพื้นที่ได้แล้วสร้างจุดศูนย์กลางได้แล้วขั้นต่อไปเราต้องมอบหมายงานให้กับพวกเขาว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้าง มา
เธอน่ะไปตัดไม้ซะ
เอาละสร้างขึ้นมาเลยฮะ ทีนี้หลังจากสร้างเสร็จแล้วอ่ะเราต้องเพิ่มคนงานเข้าไปด้วย
อืม
เราก็จะเพิ่มเข้าไป3คนเลยเพราะช่วงแรกอ่ะเราต้องสร้างเยอะ เราต้องใช้คนงานหลายคนในการช่วยสร้างครับตอนนี้คนงานที่ว่างอยู่ก็จะเดินไปแล้วเราจะเริ่มต้นด้วยคนงานทั้งหมด10คน
โอเค
มาครับตอนนี้เราเข้าไปดูเลยเป็นไงฮะ เฮ้ยเขามอบงานให้เราแล้วว่ะเราต้องไปทำการแล้วว่ะพ่อ
โอ้ นึกว่าแพนกวิน
เดี๋ยวนะมีผู้หญิงด้วยเหรอเราผู้ชายดีไหมผู้หญิงก่อสร้างมันจะเหนื่อยไปไหม
ไม่เราต้องมีผู้หญิงเป็นตัวช่วยไง ช่วยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้งานฝีมืออะไรอย่างงี้
โอเคโอเคโอเคครับมาต่อไปเนี่ยได้แคมป์สร้างแล้วต่อมาเรามาสร้างแคมป์สำหรับตัดหญ้าหุ้ยแคมป์สำหรับตัดไม้กันดีกว่าเราจะเอาตรงไหนครับ
ตัดไม้ เอาตรงนี้ค่ะ
เอานี้เลยเอาใกล้กับต้นไม้เลยเนาะเพราะว่าตัดปุ๊บเก็บปั๊บตัดปุ๊บเก็บปั๊บ
ได้ไหม ใช่เอาใกล้เลย ใช่
ถือว่าคิดดีนะครับวันนี้ สร้างเลยฮะเฮ้ยอาจจะสังเกตนะฮะว่าคนงานทั้ง3คนเนี่ยพอเขาได้รับมอบหมายแล้วว่ามีการให้สร้าง พื้นที่ตัดไม้ตรงนี้เขาก็จะเดินมาสร้างให้เราครับแต่เขาจะตัดไม้ก่อน อุ้ยเบอร์รี่โต
อุ้ย
อุ้ยลืมไปเลยมีเบอร์รี่อ๋อมี
อยู่
โอเค
อุดมสมบูรณ์มากตรงนี้
ใช่ ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องรอฮะรอให้เขาช่วยกันสร้างโรงนี้ขึ้นมาก่อนนี่เราสามารถดูได้เลยนะเฮ้ยทำไมคนงานไม่ยอมมาสร้างสักที เรากดได้เลยอยู่ไหน
อู้เหรออู้เหรอ
พวกแกอยู่ไหนกันทำไมไม่สร้าง
พวกคุณอยู่ไหนกันคะ
ยกของอยู่ เรียกว่าอู้นะ
อุ้ย
อุปกรณ์
ดูท่าทางจะหนักนะดู
ทำไมงานหนักผู้หญิงอ่ะ
<laughs> ผู้หญิง
มายกอุปกรณ์อ่ะดูดิ โอ้โหนี่เห็นไหมเธอมันมีค่านี่ด้วยแบบค่าความสุขของคนงานของเราอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยสิ่งที่เขาต้องการคือพื้นฐานของคนน่ะน้ำ อาหารที่พัก ยิ่งได้พวกนี้มาเนี่ยเราจะยิ่งทำให้คนงานของเราอ่ะมีความสุขขึ้นแล้วเขาก็จะทำงานให้เราได้ดีขึ้นใช่ประมาณนั้น
อืมทำงานได้ดีขึ้น งั้นเราจะหาน้ำจากให้เขาจากไหนอะ
ก็ค่อยๆต้องเริ่มจากการสร้างที่ตัดไม้ก่อนอ่ะได้แล้ว ได้ลงตัดไม้นะฮะเราก็ต้องเพิ่มคนตัดไม้เข้ามา
เฮ้ย โอเค
ช่วงแรกผมจัดไปเลย3คนเพราะว่าเราต้องตัดไม้เยอะอยู่แล้ว
ใช่ไม้จะเป็นมาก
ใช่เอาละต่อไปนะครับพอเรา สร้างที่ตัดไม้หรือ lumber ขึ้นมาแล้ว lumber camp ขึ้นมาแล้วต้องกำหนดให้เขาด้วยว่าจะตัดไม้โซนไหน
อืม
นี่เป็นปากกาเลยฮะตอนนี้คือเราต้องการเคลียร์ตรงนี้ออกเพื่อที่จะสร้างบ้านในอนาคต
ถูก
เราก็เอาเลยครับล้อมเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาให้หมดเพราะยังไงก็ต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ไล่ไปเลย ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เรียบร้อยฮะตอนนี้เรามีคนตัดไม้แล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราต้องมาสร้างโรงเก็บเบอร์รี่ครับ นี่ทีนี้เบอร์รี่ในพื้นที่เรามีตามนี้เอาไว้ไหนดีครับเจ๊
อืม เอ่อ
เห็นไหมเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้ค่ะ
ไว้ตรงนี้นะ
อืม
อ่ะเอาเมาส์เองเลยอ่ะกดเองเลย
ตรงนี้ค่ะ
มาวางเลย กดสร้างด้วย
เนี่ยเหรอ
กดอะไรไปอ่ะเมื่อกี้
บิว กดขุด
ก็คุณเพื่อกดไขกลับดิแล้วก็บิวเลย ทีนี้เราก็รอคนงานนะครับ วิ่งมาสร้างให้เรา เอาละตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังขยันขันแข็งกันในการตัดต้นไม้มากและคนงานของเราเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะฮะ
<laughs>
ยกเว้นพ่อหนุ่มคนนี้ เราตั้งชื่อด้วยนะเพื่ออยากจะเรียกเขาเป็นพิเศษ
อ่า
ต่อไปครับอีกหนึ่งอย่างเป็นโรงในการปลูกต้นไม้เราตัดต้นไม้แล้วเราก็ต้องปลูกเพื่อให้มีทรัพยากรใช้วนเวียนด้วย เธออยากจะได้ไว้ตรงไหนครับ เลือกเลย ถ้าเขาแนะนำนะให้เลือกสักมุมใดมุมหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำที่โล่งๆเพื่อที่จะสร้างแคมป์คนงาน เฮ้ย
มุมนี้นะ
เอางั้นเลยเหรอแล้วต้นไม้ปลูกไหนอะ
ก็เดี๋ยวค่อยซื้อพื้นที่
เพิ่มเหรอ อ่ะโอเค กดสร้างเลย เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่ง คูณ3เลย ได้สุดคือคูณ3หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเร่งเวลาได้ซูมเข้าไปดิซูมเข้าไปดูซูมเข้าไปดูไปเร็ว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 ตัดไม้ตัดไม้เร็วตัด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 อะไรแบบนี้ ประมาณนี้ โอเคทีนี้เราได้ลงเบอร์รี่แล้ว ก็จะ add คนที่ว่างอยู่มาเขาก็จะวิ่งมาเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเบอร์รี่มาเก็บไว้ในโรง เฮ้ย อะไรเกิดขึ้นข้างในตรงนี้ ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงของการที่คนงานของเราเนี่ยต้องการความสุขและเราก็ต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเขาอย่างเช่นบ้านพักอาหารการกินน้ำอะไรครับ มาในส่วนของเฟสนี้ ทีนี้เนี่ยเราต้องเลือกสถานที่ในการสร้างบ้านคนงานว่าเขาจะให้เขาอยู่ตรงไหนกันอะไรเงี้ยเขาถึงให้เดินเคลียร์ป่าไง
อืม
เพราะพื้นที่ในการสร้างบ้านเราค่อนข้างน้อยมาก เนี่ย เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี อ่ะ ในน้ำก็ได้เหรอ
ได้เหรอ
ลบก่อนเฮ้ยเรือจะอยู่ในน้ำเหรอ
แล้วถ้ามีภัยอันตรายใดๆอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ แล้วเราควรอยู่ตรงไหนอ่ะเลือกได้ อยากให้อยู่ตรงไหน
อยากให้อยู่ตรงน้ำเงินไม่ได้เหรอ
ได้
เนี่ย
ลากเลย
เนี่ยเหรอ
ต่อไปครับ โอ้
โอ้เขาเลี้ยงไก่ด้วยเหรอ
<laughs> เรียง missing zone เอ๊ะมันบอกว่าอะไรอ่ะ no reforest zone near B เดี๋ยวเราจะย้าย เฮ้ยมัน
เดี๋ยวไปไล่ให้
ทำไมไก่มันเยอะจังที่นี่ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะย้าย
นี่ไงเราเป็นเมืองปิดไง
อ๋อ เราเป็นเมืองเป็ดทำไมเราเลี้ยงไก่ล่ะ
เพื่อนมันมาตาม
อ๋อ โอเคเราจะย้ายมาอยู่โซนนี้เนาะ เราสามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนในการปลูกต้นไม้ไปก่อนอนาคตค่อยย้าย ปึ๊บ งั้นเดี๋ยวเราจะย้ายแคมป์คนงานมาไว้ตรงนี้แทนเนาะ ประมาณไหน
ตรงนั้นแหละ
นี่เนาะ
อืม
อีกไหม
พอแล้ว
มาแล้วนะ
พอแล้ว
โอเคเปลี่ยนแคมป์คนงานอยู่ตรงนี้นะฮะเอาละเดี๋ยวต่อไปครับคนงานของเราต้องมีน้ำกินเราต้องสร้างบ่อน้ำไว้แถวใกล้ๆแคมป์ปะ เพราะคนต้องกินน้ำ
ถูก
เอาไว้ไหนดี กลางหมู่บ้านเลย
อืม
โอเค อ๋อยังไม่ได้อ๋อเรายังไม่ได้วาดแอเรียในการปลูก แถวนี้เนาะ
อืม
ปลูกไปก่อน ค่อยแก้ไขกันอีกทีในอนาคต ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอให้แคมป์คนงานเสร็จรอให้บ่อน้ำเสร็จนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะเข้าที่โอ้ตอนนี้คนงานเหมือนจะว่างนะเพราะว่าเก็บจนอ้าวไม่เต็มนี่แล้วทำไมไม่มาทำงานกันล่ะ ทำอะไรกันนะฮะ พวกเธอทำอะไรกันน่ะโอเคทีนี้ก็เหลือแต่ว่ารอแล้วครับ รอให้เร่งเลยนะ
เร่งเลย
อ่ะเร่งคูณ3เลยฮะ เราก็จะเห็นชาวบ้านนะครับคอยทำนู่นทำนี่บางคนมีบ้านแล้วอ่ะอย่างคนนี้เดี๋ยวให้ดูคนนี้นะฮะ โอ้ยกดไม่ทันเดี๋ยวนึงนะกดไม่ทัน นี่ฮะอย่างคนนี้เห็นไหมเขามีบ้านแล้ว เขาก็จะแบบติ๊ก1ถูกแล้วแล้วความสุขของเขาเป็น 25% ในการทำอารยธรรมในการสร้างอารยธรรมนะฮะก็จะต้องดูความสุขของชาวบ้านด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นบอกใช่โดยรวมตรงนี้ก็จะมีข้อมูลบอกว่าเรามีคนอยู่ที่นี่เท่าไหร่คนของเราเนี่ยโดยรวมแล้ว
โดยรวม
happy แค่ไหน แล้วก็ มีคนว่างงานไหมอะไรตรงนี้เอ๊ะตอนนี้บ่อน้ำอยู่ตรงไหนเนาะ เขาจำได้ว่าเธอสร้างตรงกลางนี้ป่ะ อ๋อยังไม่เริ่มสร้างเอาละฮะตอนนี้เราขาดหิน
ใช่
เราต้องสร้างโรงตัดหินแล้วครับนี่
เฮ้ย
stone cutter อย่างที่เขาบอกเอานี่เลยนะ
เออ
อ่ะสร้างไปก่อน <laughs> ค่อยว่ากันเอาละเดี๋ยวก่อนที่เราจะสร้างโรงขุดหินเสร็จเธอต้องบริหารแล้วเจ๊ จะ
อะไรอ่ะ
เอาคนงานที่ไหนมาทำเพราะตอนนี้คนงานเต็ม คนงานมีหน้าที่ครบเลย จะบริหารยังไงดีครับครับ
ตัดหินเหรอ เออ ตอนนี้เบอร์รี่มีเยอะแล้วค่ะ
เฮ้ยฉลาดฉลาดเว้ยฉลาด
เอ้า
ทำไงครับถ้าเกิดเบอร์รี่เยอะแล้ว
ก็แบ่งคนมาสักสองคนก็ได้ค่ะ
เฮ้ยโคตรเก่งครับ
แค่นี้ก็ชม
นึกว่าไม่รู้ไงนึกว่าเธอจะไม่รู้โอเคเราก็จะเอาคนงานจากการทำเบอร์รี่มาเป็นคนขุดหินนะครับผมไปเร่งเลย ตอนนี้เขามาเริ่มทำงานแล้วครับวันแรกโป๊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 ก
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
โป๊ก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 
เอ๊บ เอ๊บ โอ้ ยทำไมชีวิตเก็บเบอร์รี่สบายๆอยู่ดีๆต้องมาขุดหินเหนื่อยด้วยวะ
<laughs> โอเค
โอ้ ย
แต่ถือว่าบริหารได้ดีครับแหล่งทรัพยากรอยู่ตรงไหนลงก็ต้องอยู่ตรงนั้นเนาะ
ใช
มันจะได้ไวครับขนไม่ยากอ๋อตอนนี้คนงานอีกคนมาทำงานแล้ว
่ อ้ายจะเก็บเบอร์รี่อยู่ดีๆอ่ะสวยๆงามๆติดแกลมอ่ะ ก็มาขุดหินน่ะบ้าจริง
เฮ้ยอย่าบ่นนะทำไปเหอะเดี๋ยวก็ไม่มีที่อยู่หรอก
โอ้ย อย่าให้รู้นะเจ้าของเมืองเป็นใครอ่ะ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> เอาละเดี๋ยวไปดูซิ อันนี้ก็น่าจะได้สร้างแล้วป่ะปุ๊บ
คนนี้เขาทำอะไร
คนนี้ก็น่าจะเก็บเกี่ยวบ้านก็คือพอเวลาเขามีบ้านแล้วเขาก็ต้องเก็บเกี่ยวเขาก็ต้องแบบทำความสะอาดบ้านตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งพัก
โอ้ย อู้เหรอ
เอาผมไม่ได้อู้ครับผมมาพักผ่อนครับทำงานมาเหนื่อย มีกวาด
ตาถลนจ้ะ
บ้าน ช่วงแรกไงเมืองแบบ
กวาดอะไรอ่ะถ้าเป็นกวาดมากกว่า
หมู่บ้านของเราก็ได้บ่อน้ำแล้วไหมใกล้แล้วฮะอีกนิดเดียวเร่งไปเลยปุ๊บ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  ปึ้งเรียบร้อยครับทีนี้คนงานของเราก็จะมีบ่อน้ำใช้แล้ว เดี๋ยวนะฮะต่อมานะครับมาดูกันนะตอนนี้เขามีบ้านแล้วมีบ่อน้ำแล้วแต่ต้องรอให้เขามาตักน้ำกันขั้นต่อไปคืออาหารครับเราก็จะต้องมาสร้าง
อืม
ตลาดให้กับเขา
อืม
ทีนี้เริ่มก่อนว่าอยากจะตั้งตลาดไว้ตรงไหนครับเจ
คิดว่าริมน้ำเลยค่ะเพราะว่าบางทีตกปลาปุ๊บขายปั๊บเคยเห็นไหมคะตลาดริมน้ำเนี่ย
โอ้ ก็คือสร้างไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ได้เลยฮะเอาตรงไหนครับผมสร้างให้ครับผมจะวางให้ครับเอาตรงไหนครับ
กลางน้ำเลยค่ะ
กลางน้ำเลยนะฮะ
ล้อเล่น
กลางน้ำเลย
<laughs> ล้อเล่น
เอาสร้างได้นะ
ล้อเล่นแมว
<laughs> เอาไหนเอาไหน
ตลาดน้ำเหรอ
<laughs> เอาไหน
ก็น่าสนใจนะคะแต่ว่าเอาริมหาดดีกว่านะคะ
เอาริมหาดนะ
เอาทางเดินด้วยนะอย่าลืมนะคะ
ทางเดินเดี๋ยวมาเอง
อ๋อ
เอาไหนเอาไหนนี่เหรอ
ตรงนั้นแหละ
นี่เลยนะ ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องใส่เป็นหลังคาไปด้วย ปึ๊บแล้วเราก็ทำการสร้างเลยฮะ โหแต่มันตลาดอยู่นี่บ้านคนอยู่นี่โหไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่า
แต่ไม่เป็นไรหรอกฮะ
ก็แว้นมอไซค์มาสิคะ
<laughs> ไม่มีมอเตอร์ไซค์โอเคเร่งความเร็วเลยฮะ
เอางี้แว้นเกวียนม้ามาก็ได้ค่ะ
<laughs> ยังไม่มีเกวียน อ่ะรอครับ คนงานก็พากันมาครับช่วยสร้างนู่นสร้างนี่ครับน่าใช้เวลาไม่นานในการสร้างก็เสร็จแล้วฮะ ปั๊บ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 
เฮ้ยเหนื่อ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 ย
โอ้ย เอาละเรียบร้อยฮะตอนนี้เราสร้างอ๋อยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงทีนี้ งานยากอีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
คนงานเราเต็มครับจะเอาใครมาเป็นคนดูแลตลาดครับ
คนตัดไม้ก็ได้ค่ะ
โอ้ยตัดสินใจแบบแป๊บเดียวเลยฮะไม่ต้องคิดเยอะเลยตอนผมเล่นนี่คิดเยอะมากนะใครดีนะมันจะเอาใครมาดีนะ
ใช่เหรอ ต้องคิดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดเยอะดิไม่งั้นเดี๋ยวตรงนั้นมันคน
คุณก็ดูทรัพยากรสิคะตอนนี้ขาดเหลืออะไร
โอ้โห เอาได้โอเคคนตัดไม้เต็มพอดีเลย
อ่าตลาด
ไม่ได้คนเดียวไม่ได้คนเดียว
คนเดียวก็ได้
เอาผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เอาผู้หญิงแล้วกันค่ะเรื่องตลาดไว้ใจผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะเป็นมิตรเป็นมิตร ได้เลยฮะเราก็จะเพิ่ม มา ทีนี้ระหว่างนี้นะครับกระบวนการของตลาดเนี่ยคนที่ดูแลตลาดจะต้องไปเอาผลไม้ มาใส่ที่ตลาด
อืม
เพื่อขายให้กับ แรงงานชาวบ้านที่เหลือ ตอนนี้มันเซียงอยู่บ้านอยู่นะครับภารกิจเราก็เลยยังไม่สำเร็จนะต้องรอนิดนึง
งั้นเอาไงเอาตัดหินก็ไม่มีที่ว่างแล้วเหรอคะ
ใช่แต่เราสามารถสร้างเพิ่มได้นะลงตัดไม้เพิ่มได้ลงตัดหินเพิ่มได้แล้วแต่เรา ถ้าอยากทำ
เออสร้างโรงตัดหินเพิ่มได้ไหม
เพิ่มใช่ไหมเอาไว้ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ใช่
โอเคจัดให้ครับ
แล้วเขาจะเอาหินไปทำอะไรอะสร้างบ้านเหรอ
สร้างบ้านแปรรูปไปส่งอะไรก็ได้ได้หมดเลยทรัพยากรทุกอย่างสามารถแปรรูปแล้วก็ส่งไปเมืองอื่นได้เพื่อเอาเงินกลับมาอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เอาเพิ่มทำหินละกัน
เพิ่มหินเนาะไป ตอนนี้แมนเซียเธอน่าจะมาหรือยังเนี่ยมายังเอ่ยอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่ออกจากบ้านอีก
แมเซีย
โอ้โหเรียกดิ
ทำงานได้แล้วแมเซีย ตายสิฉัน กวาดบ้านก่อนนะบ้านสกปรก วันนี้มันเสาร์อาทิตย์นะคะตลาดหยุด เมนเซีย
โอ้โห
เธอไม่ทำงานหรอเธอชิลมากเลยแต่ขณะที่คนอื่นเขาเหนื่อยนะคะ วันนี้มันหยุดใจฉันทำอะไรล่ะ ตกใจอะไร
นี่นางนอนตรงนี้เหรอ <laughs> เป็นการนอนที่แปลกมาก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นฮะ
นอนเต็มอิ่มไหมนะ
ตอนนี้มีปัญหาครับผม แมนเซียไม่สามารถไปที่ food stall ได้ก็ว่าอยู่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า village เส้นทางของหมู่บ้านโดนบล็อกเอาไว้ครับ ก็ว่าอยู่ทำไม
เอา
ไปดูซิ อ๋อ
โดนบล็อกยังไงอ่ะ
นั่นสิ อาจจะด้วยออกจากบ้านไม่ได้เหรอครับ หรือเพราะว่าตลาดมันอยู่ริมเลไปไม่มีเส้นทางมาหรือเปล่า
เอาเป็นตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
อ่ะเราย้ายเนาะอ่ะย้าย
คนเข้าเมืองมาก็ช้อปปิ้งตลาดซะหน่อย
เกือบว่าแมนเซียแล้วเมื่อกี้ ไปครับ
Thank you ค่ะเจกี
ต้องรอมาสร้างใหม่อยู่ดีอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เร่งความเร็วเลย
แต่เราก็นึกว่าแบบเหมือนเกมอื่นที่แบบว่าลากวางแล้วได้เลยแต่นี้สมจริงค่ะต้องสร้างใหม่นะคะคุณย้ายพื้นที่คุณจะสร้างย้ายไปไม่ได้ต้องสร้างใหม่ค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เอาละอุ้ยเหมือนเธอจะมาแล้วป่ะนี่ไงเธอมาแล้ว
ไม่มีหลังคา
เดี๋ยวนี่ไงกำลังทำกำลังสร้างอยู่ก็คือมันมีเชลฟ์แล้ววางของอะไรแล้วก็มาก่อนไง
เขาขายอะไรดูสิ
ก็มีอย่างเดียวแหละเบอร์รี่
ไม่เห็นมีละ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวแมนเซียจะไปเอาของมา
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาเบอร์รี่สดๆร้อนๆค่ะ
ยังไม่มีอะไรขายเลยจะให้เข้าไปทำไมอ่ะ
เอาเข้ามาก่อนนะคะเข้ามาจับจองค่ะเบอร์รี่นะคะ
ให้จับอะไรมีแต่กระดาน
อ้ายเซ็นไว้ก่อนนะคะเซ็นไว้ก่อนได้เลยค่ะ
โอ้น่าสนใจแต่ไว้ก่อนติดงาน
ทางนี้ค่ะเลขเข้ามาค่ะ
ทำไมไม่ไปเอาเบอร์รี่ล่ะเนี่ย เธอไม่ไปเอาของมาขายละเธอ
หรือว่าเราจะต้อง
อ๋อเราต้อง add ก่อนใช่ไหม ลืม นี่ไง
อ่า
โอเคเราต้อง add เบอร์รี่ก่อนผมก็ลืม ยืนขายตั้งนาน
ก็เจ้านายไม่สั่งให้ฉันไปเก็บอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเค
เบบี้ จริง
พอเบอร์รี่ถูกนำไปขายนะครับคนงานเบอร์รี่ก็ต้องไปเก็บของมาก้าวสต็อกเหมือนเดิมก็จะเป็นการวนเวียนอยู่อย่างนี้นะฮะ
หมุนเวียน
ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือว่าเราต้องทำให้ชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยค่าความสุขเป็น75รวม
happy
ตอนนี้คิดว่าถ้าทุกคนมีบ้านอยู่แล้วมีน้ำกินแล้วมีอาหารกินก็น่าจะครบพอดีนะครับยังไงต่อครับเจ๊
มีอาหาร
ตอนนี้ทุกคนก็จะมีอาหารกินแล้วนะครับอาหารเบอร์รี่นั้นได้ถูกแจกจ่ายไปตามบ้านแล้วนะฮะแมนเซียก็แค่มาเติมสต็อกเข้า market แล้วแมนเซียก็กลับบ้านแค่นั้นเองฮะ <laughs> ทำไมงานนี้มันสบายจังเลยอะ
อุ้ยตอนนี้
กลิ่นสาบ
เฮ้ยตอนนี้ความสุข 68% แล้วค่ะ
เรามาดูพฤติกรรมของเขาชื่ออะไรนะ โอ้โหเซลอ่านยากจังเลยเปลี่ยนชื่อดีไหม
สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ย
สวัสดีกำลังปลูกต้นไม้นะฮะ
ไม่ไปกินข้าวหน่อยเหรอ
น่าจะยังไม่เลิกงานอุ้ย73แล้วตอนนี้น่าจะเป็นเพราะสวัสดีนี่แหละถ้าสวัสดีไปกินข้าวเมื่อไหร่อ่ะเราจะทำภารกิจเสร็จเมื่อนั้น
อ๋อ โธ่ไปกินข้าวเถอะนั่นไงนั่นไงไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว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  ตอนนี้กล้องโฟกัสอยู่ที่นายคนเดียวเลยนะสวัสดี
airtime นายเยอะมากนะ
ใช่นายคือความหวังของหมู่บ้านนี้นะเว้ย นายยังไม่หิวอีกเหรอ เร่งความเร็วให้เลยกัน โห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 
ไปกินแล้วใช่ไหม
อ๋อเข้าบ้านก่อน พักก่อนพัก ไปแล้วไปแล้วไปกินแล้วไปกินแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปตลาดแล้วหิวหิวหิวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยหิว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  ดูดิขนาดไปกินข้าวยังแบกต้นไม้มาด้วย
ใจมันรักใจมันรักเอาละฮะ
กินแล้
ตอนนี้สวัสดีเราได้ไปแล้วนะครับ
ว
ค่าความสุขเราก็ครบ75ทั้งหมดเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเพลินๆที่ช่องเราไม่เคยลงเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเพลินไปกับเราไหมแต่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะรอติดตามชมกันในตอนหน้าว่าจะไปถึงขั้นไหนวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเจอกันใหม่ part หน้ากับเกม Foundation นะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย